หลับตา ห้ามแอบดูนะ เดี๋ยวไปดูครับทุกคนวันได้แล้วกัน ตามมาตามมา สวัสดีครับวันนี้ครับเรามาพบกันอีกแล้วครับกับช่องตาเอ็มสายลุยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านนะครับสามสิบไดวิลเลจครับคาเฟ่นั่นเองนะครับทางไปเขื่อนป่าสักนะครับซอยสิบแปดนะครับเลยมาหน่อยหนึ่งใครที่ผ่านมาแถวนี้หรือว่าอยู่แถวนี้นะครับก็มาเที่ยวได้นะครับณที่นี่ครับก็สายคาเฟ่เนี่ยชอบจะมาถ่ายรูปนะครับบรรยากาศที่ร้านเนี่ยดีมากๆนะครับนะครับมีมุมถ่ายรูปเนี่ยที่สวยงามมากๆนะครับเนาะแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยนะครับพี่ลินเองนะครับก็เป็นคนที่อ่ามีอัธยาศัยดีมากๆเลยนะครับดูแลลูกค้าได้ดีมากๆนะครับต้อนรับเราดีมากๆเลยนะก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางร้านด้วยจริงๆนะครับวันนี้ครับเราอ่ะมามาเซอร์ไพรส์ครับจะมาเซอร์ไพรส์แฟนนะครับคู่รักของเราเองนะครับในวันวาเลนไทน์เนาะอาจะบอกว่าตั้งนานแล้วก็ว่าเราอยากจะเซอร์ไพรส์เขานะครับโดยการขอแต่งงานก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับตอนนี้เขายังไม่มานะครับเดี๋ยวเรารอเขามาก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกยังไงและประทับใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ Let's go ผ้าหน่อยครับ
ว่าไงคร
ขอัผ้าหน่อยครับ
บ ฮะ
ผ้า หลับตา ห้ามแอบดูนะ
สนิทไหม ห้ามเห็นนะ
เดี๋ยวไปครับทุกคนวันได้แล้วกัน ตามมาตามมา
ที่ร้านมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะ
คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
กล้องที่ไหน
ข้างในหลัง
กล้องร้านเขา
ใช่เปล่า
ของเขา
เอ๊ะอย่า
บ้าของเขา นี่ไม่มีกล้อง
เองก็ยืมออกมาไง
ไม่ยืม
อย่า
อ่ะแล้วเป็นอ่ะรู้ว่ารู้ว่ากล้องใครก็ไม่รู้แต่รู้ว่าถ่ายเราไหม
ใช่
ไม่รู้เลย
ไม่มันต้องมาทางเรานี่แหละ
แล้วมาทางเรา อ๋อแล้วรู้แล้วอะไรแล้ว
กล้องอ่ะรู้แต่เนี้ยไม่รู้คิดว่ามันเรียก
เหรอ <laughs> นี่คือหน้ามากแล้วครับคือใช้กล้องเรานี่เอง
ขอบคุณด้วยนะคะ
ครับก็ฝากอ่าไลค์ครับกดแชร์นะครับติดตามเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับกับช่องไตสายลุยนะครับเนาะก็วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะขอให้คู่รักทุกคนเนาะมีความสุขนะครับก็จะรักษาอย่างนี้ไว้ตลอดไปนะครับก็เราก็มีเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวฝากร้านนะครับฝากร้านที่นี่ก็บรรยากาศก็ดีมากสวยมากๆนะครับแล้วก็บริการดีมากครับแล้วก็ดูแลเราสองคนอย่างดีครับเตรียมสถานการณ์อ่ะของเราเตรียมให้หมดเลยรู้ไหมเขาเตรียมให้หมดแล้วหมดเลยนะเนี่ยก่อนวันโอ้โหเตรียมนู่นคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นก่อนจะเตรียมสถานการณ์ได้ขนาดนี้ดีไหม
ดี
ดี นะครับก็ใครอยากมีคุณรักคุณ love นะครับก็มาจัดที่นี่ได้นะครับที่สามสิบไดวิลเลจนะครับคาเฟ่นะครับทางไปเขื่อนป่าสักพัฒนานิคมเนาะก็คลิปเราก็ขอเพียงนี้จบเพียงนี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว